โอ้ยซื้อทำไมมือสองดอกเบี้ยมันแพงนู่นนั่นนี่นั่น วันนี้คันนี้ออกรถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ย เจ็ด ปี สองจุดเก้าเก้า ตลอดสัญญาสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวด จ่ายงวดแรกวันรับรถดอกเบี้ยลดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียงแค่ สองจุดแปดเก้า เท่านั้น ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีมังกรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้แน่นอนค่ะ โบมีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่รับรถภายในปีนี้หรือว่าต้นปีหน้านะทุกคนนะ วันนี้เอาไปเลยค่ะสำหรับ HONDA HR-V ตัวนี้เป็นตัว EHEV ตัว EL นะคะ ตัวรองท็อป ออกห้างป้ายแดงได้จ่าย หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน มาวันนี้คันนี้เอาไปเลยราคาสุดพิเศษ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท และยังไม่พอนะ เดี๋ยวหลายคนจะบอก โอ้ยซื้อทำไมมือสองดอกเบี้ยมันแพงนู่นนั่นนี่นั่นวันนี้คันนี้ออกรถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ย เจ็ด ปี สองจุดเก้าเก้า ตลอดสัญญาสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวด และถ้าใครบอกว่าน้องขออีก สิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันให้เงื่อนไขเดียวกับป้ายแดงเลยค่ะ จ่ายงวดแรกวันรับรถดอกเบี้ยลดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียงแค่ สองจุดแปดเก้า เท่านั้น แล้วเดี๋ยวพาไปดูข้างในคร่าวๆ คันนี้เป็นตัว HONDA HR-V EHEV EL ปี สองพันยี่สิบสอง แท้เลขไมล์ สองหมื่น กว่ากิโลค่ะ คันนี้นะคะกุญแจครบ สอง ดอกนะทุกคนค่ะ แล้วก็ได้รถใหม่เอี่ยมแบบนี้ที่สำคัญ warranty ศูนย์ยังอยู่ครบค่ะ ใครที่ซื้อภายในเดือนนี้เท่านั้นค่ะ แล้วก็คนที่เห็นจากคลิปนี้เท่านั้นนะ อย่างที่บอกนะ แจ้งอีกรอบออกรถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือมาแต่ตัวรับรถกลับบ้านไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาท ดอกเบี้ย เจ็ด ปี สองจุดเก้าเก้า ตลอดสัญญาขอเพียงแค่คุณเป็นคนที่อายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป อายุงานเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไปรวมกับที่เก่าได้และที่สำคัญนะคะ จะบอกว่าใครที่มีเครดิตเกินปียิ่งดีค่ะ เครดิตไม่ถึงปีหรือไงมาคุยกันได้ได้ทุกอาชีพนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นพนักงานค่ะรัฐวิสาหกิจข้าราชการนะคะ ทุกคนแล้วก็รวมถึงเจ้าของกิจการที่สามารถตรวจสอบได้จดทะเบียนเรียบร้อยนะ และยิ่งใครเครดิตเกินปีถือเงินมาวันรับรถขอแค่ค่างวดงวดแรกงวดหนึ่งนะคะค่าใช้จ่ายอื่นๆไม่มีเพิ่มเติมเอาดอกเบี้ยลดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์หรือแค่ สองจุดแปดเก้า เท่านั้น เพราะฉะนั้นใครได้คันนี้ไปค่ะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทเท่านั้นเงินออกรถไม่ต้องใช้ดอกเบี้ยสุดพิเศษให้เฉพาะโปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ใครสนใจคันนี้ติดต่อตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ